สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตเราเพิ่งมาถึงที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ วันนี้เราจะไปไหว้พระกันค่ะ ค่ะเชิญเลย เดี๋ยวก่อนอื่นไปซื้อดอกไม้ก่อน ใช่ค่ะก่อนต้องไปซื้อดอกไม้ก่อน
พูดว่าอะไร
ซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้ว
ซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้ว
จะขอ ถวาย
ก่อนเข้าวัดก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ ค่ะ
เฮ้ยถ่ายต่อไปเราจะมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
เอายังอ่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
เราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ไม่รู้กูไม่เคยคุ้นหน้าเลย
ไม่รู้จัก
นะคะ
แล้วของมึงอ่ะ แล้วของมึงอ่ะ
อยู่ที่ไอ เฟรม นี่ค่ะหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วก็เข้ามาปิดทองพระกันข้างในนะคะ
อย่างนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่ตลาดโบราณริมคลองอำเภอบางพลีค่ะ
ใหญ่กว่าสป20 ปี
ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันค่ะ ถึงตลาดแล้วนะคะ ไปดูข้างในกันเลย
ก็
เย่
มึงจำไม่กูตามกูไป
สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสังฆทานที่ใช้ไหว้พระด้วย
เราจะมาเดินเล่นกันนะคะ
อุ้ยเนี่ยนะ นี่
ร้านมีดเนี่ยมีดฟันลมคงคา
นี่นะคะก็เป็นข้าวเหนียวปิ้ง ขนมโบราณ เลยน่ากิน นี่ค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ค่ะขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ขนมโบราณเหมือนกัน นี่ชุดไทยของ อีกเราต้องเดินตลาดนี้ความยาว 500 เมตรนะคะ แล้วไม่เอา แล้วเราจะต้องเดินไป ตอนนี้กะว่าจะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณกินกัน ไว้นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่ร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะแป๊บนึง
นี่ครับถึงแล้วครับตลาดย้อนรอย 50 ปี ไม่ใช่ 30 ปีครับ ไม่ใช่สป
ดูรูปสวยมาก
ใช่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ตามรอยนี่นะคะ
ถอยหลังมา ให้เห็นป้ายข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พิมพ์
ถ่ายไปเรื่อยๆอย่าหยุด มันไม่มีคนที่แบบ
นี่คือตลาดเอ้ยแบบจำลองตลาดน้ำบางพลีนะครับ
แบบจำลองตลาดน้ำนะคะ ยาวกว่า 500 เมตรได้
มึงผ่านทางไหนวะ ตามกู
ข้างนอก
ข้างใน
นี่ค่ะ
ก็บอกไงนี่ส่วนนี้ตลาด
ที่เราอยู่กันตรงนี้ประมาณ
เนี่ยประมาณ
ประมาณนี้
ตรงนี้
เออตรงนู้นอีกตรงนี้มันเพิ่งเลี้ยวเข้ามานู่นวัด
ค่ะ
เหรอประมาณนี้แหละ
ไหนวัดอยู่ไหนวัดอยู่
นี่ไงวัด
นู่น
โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดให้อาหารปลานะคะ นี่ปลาตัวใหญ่มาก เดี๋ยว
30 ฟู
นี่
ระวัง
อุ้ยปลาตัวใหญ่
ขึ้นไปบนสะพาน
เฮ้ยอย่าโดนนะอย่าโดนนะจริง
ไอโตนบอกไอโตนตามกันไหน
ๆนี่อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
วันนี้เราก็มาตกปลากัน
โอ้โห
ไปให้ไกลๆดิ
ให้ใกล้ๆดิจะได้มองเห็น
แหมให้ใกล้ๆมันก็มาเหมือนเมื่อกี้เข้าหน้า
มึงแบบ
แข่งกันปลาไกลหรือเปล่าแข่งกันปลาไกลเปล่า
เจ็ดคาราบาว
โอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะ
มันไม่น้อยเมื่อไหร่มันจะกินหมดอ่ะ
เอ๊ตัวใหญ่มาก
อ้าวแล้วปลาตัวนี้จะกินไหมครับ
อยากมีบ้านแบบติดอย่างเงี้ย
กินไหมปลา